เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาเบาๆนะครับผมคัดสรรมาให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกดูกันทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับผมรถปี สองพันแปด ด้วยนะครับ ราคาเพียง เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับผม ราคานี้ต้องแจ้งก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็เหยียบ สองแสนนะผมแสนกว่านะครับ ราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะผม แล้วยังเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมยิ่งแพงเข้าไปอีกนะครับ เล่มเอกสารมีพร้อมเลยนะผมเจ้าของขายเองนะผมเจ้าของซื้อมาใช้เองนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบๆนะผม สีสันโดยรวมแล้วยังเงางามนะผมสวยงามนะครับเอาไปขี่หล่อๆเลยนะครับผม เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม ราคาก็สามารถพูดคุยกันได้ผมไปนัดดูรถกันได้นะครับ คันนี้นะครับ เจ้าของเช็คอินไว้ที่ร้อยเอ็ดนะครับผมสนใจก็เข้าไปนัดดูรถกันได้ชมตัวจริงกันได้นะครับผม และไม่ควรโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้เห็นรถตัวจริงนะครับ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับผม เล่มเอกสารนะครับ ก็ไปดูรถจะได้ลองขับด้วยอะไรด้วยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะผมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน